วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็นตามหลักการทางคณิตศาสตร์ ของตัวดับขนมไทย สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่นำมาวิเคราะห์ความน่าจะเป็นให้ได้รับชมรับฟังนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละเมนู ทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ใช้สติในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณานะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น โดยในคลิปนี้ทางช่องก็จะมาวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ เพื่อที่จะนำไปปรุงเมนูดับขนมไทยในวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กว่า สิบแปด เมนูในวันนี้นะครับ ก่อนชุดสรุปในวันพรุ่งนี้ ก็เข้าสู่เมนูที่หนึ่งเลยนะครับ โดยเมนูที่หนึ่งจะเป็นเมนูของท่านอาจารย์นานานะครับ โดยคลิปนี้เราจะวิเคราะห์เฉพาะชุดที่ดับก็คือ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับได้ทุกหลัก โดยการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบหก ธันวาคม หกแปด ดับ สี่ ออก ห้า สอง ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สอง มกราคม หกเก้า อาจารย์นานาได้วิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ ดับได้ทุกหลักดับ เจ็ด ในเมนูที่หนึ่ง พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำไปปรุงเมนูออกมานะครับไปกันต่อที่เมนูที่สอง จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับผลรวม สิบ หน่วยเหนือ การคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิตินะครับ จะมี สอง ชุดการปรุง ชุดการปรุงที่หนึ่ง สถิติรวมนะครับ หลุดอยู่ สิบแปด ครั้ง ชุดการปรุงที่สอง สถิติรวม สิบเจ็ด หลุด สิบเจ็ด ครั้งนะครับ โดยในภาพนะครับก็จะรวมทั้งหมดหลุดอยู่ ห้า ครั้ง โดยในวันที่ สิบหก ธันวาคม การคัดสรรวัตถุดิบดับผลรวม สิบ หน่วยเหนือ หก กับ เจ็ด นะครับ ออก เก้า ห้า เก้า บวก ห้า เท่ากับ สิบสี่ เท่ากับผลรวม สี่ ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สอง มกราคม หกเก้า วิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับผลรวม สิบ หน่วยเหนือ สอง อ่า สาม กับ ศูนย์ นะครับ สาม กับ ศูนย์ พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำไปปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สามจะเป็นเมนูของท่านอาจารย์เณรแก้ว จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบนะครับ เพื่อที่จะปรุงเมนูนะครับ ดับใต้ตัวตรง โดยการคัดสรรวัตถุดิบเมนูนี้นะครับ ไม่มีสถิติเปรียบเทียบโดยสองมกราคม การคัดสรรวัตถุดิบตัววัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ก็จะมีดับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า หก เจ็ด หก แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด หก แล้วก็ แปด เจ็ด นะครับ ในเมนูที่สาม พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำไปปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับไปกันต่อที่เมนูที่สี่จะเป็นเมนูของอาจารย์บนดินแผ่นฟ้า จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบนะครับ ดับใต้ทุกหลักโดยสองมกราคม วิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับใต้ทุกหลักดับสามในเมนูที่สี่นะครับ พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำไปปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมาไปกันต่อที่เมนูที่ห้าจะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ ชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะสิบเหนือ ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวการคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิติรวมหลุดอยู่สองครั้ง โดยในวันที่ สิบหก ธันวาคมดับเฉพาะสิบเหนือ หก นะครับ ออก แปด เก้า ห้า สิบ ออก เก้า ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สอง มกราคมวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะสิบเหนือแปด ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวนะครับ พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ในเมนูที่ห้าไปกันต่อที่เมนูที่หกจะเป็นเมนูของอาจารย์กุ้ง จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบนะครับ ดับเฉพาะร้อยเหนือ สิบกับหน่วยไม่เกี่ยว อัตราการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบหก ธันวาคม ดับเฉพาะร้อยเหนือ สี่ ออก แปด เก้า ห้า ร้อยออก แปด ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สอง มกราคม หกเก้า วิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะร้อยเหนือ เก้า สิบ กับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่ หก พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่เจ็ดจะเป็นเมนูของอาจารย์ ชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะสิบเหนือสองชุดการปรุงนะครับ ด้านซ้ายมือกับขวามือโดยในวันที่สิบหกธันวาคม อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะสิบเหนือ นะครับ ห้ากับหนึ่งแล้วก็หกกับแปดออกแปด เก้า ห้า สิบออกเก้าก็ผ่านส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สองมกราคมหกเก้า วิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะสิบเหนือ สามกับแปดแล้วก็สามกับเจ็ด สองชุดการปรุง ในเมนูที่เจ็ดพิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่แปด จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ ความทรงจำนะครับจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการ คัดสรรวัตถุดิบนะครับดับใต้ตัวตรงดับเหนือตัวตรง โดยชุดนี้ไม่มีสถิติเปรียบเทียบโดยสองมกราคมหกเก้า อาจารย์ความทรงจำได้วิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ ดับใต้ตัวตรงก็จะมีดับหก ห้า เจ็ด แปด แปด หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สาม หก แล้วก็สี่ เก้า ส่วนดับเหนือตัวตรงก็จะมีดับศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า สาม หก หก เจ็ด เก้า แล้วก็แปด สองนะครับ ในเมนูที่แปดพิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่เก้าจะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ คนบ้านตากนะครับจะเป็นชุดวิเคราะห์ อัตราการคัดสรรวัตถุดิบนะครับ ดับเฉพาะสิบใต้หน่วยไม่เกี่ยวการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบหกธันวาคม ดับเฉพาะสิบใต้สองออกห้า สอง สิบออกห้าผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สองมกราคมหกเก้าวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะสิบใต้ สองนะครับพิจารณาอย่างมีวิจารณญาณ ในเมนูที่เก้านะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สิบจะเป็นเมนูของอาจารย์คนบ้านตากอีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ ดับเฉพาะหน่วยใต้นะครับสิบไม่เกี่ยว การคัดสรรวัตถุดิบรวมหลุดอยู่หนึ่งครั้งโดยในวันที่สิบหกธันวาคม อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะหน่วยใต้ สี่ออกห้า สองหน่วยออกสองผ่านส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สองมกราคมหกเก้า อาจารย์คนบ้านตากได้วิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะหน่วยใต้แปด สิบ ไม่เกี่ยวนะครับ พิจารณาเมนูที่สิบอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุง แล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สิบเอ็ดจะเป็นเมนูของอาจารย์กุ้งจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบนะครับ ดับเหนือสามตัวไม่มาด้วยกันนะครับ โดย สอง มกราคม หกเก้า นะครับ ก็วิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบออกมาดับ หนึ่ง สอง แปด สาม สี่ หก ห้า หก แปด ห้า หก เจ็ด สอง สาม ห้า สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า สอง ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ สอง สี่ ห้า ในเมนูที่สิบเอ็ดของอาจารย์กุ้ง พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุง แล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สิบสอง จะเป็นเมนูของอาจารย์ชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะนำมาปรุงเมนูดับใต้ทุกหลักนะครับ โดยในวันที่ สิบหก ธันวาคม ดับสาม ออก ห้าสอง ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สอง มกราคม หกเก้า ท่านอาจารย์ได้วิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับใต้ทุกหลักดับหกในเมนูที่ สิบสอง นะครับ พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมาไปกันต่อที่เมนูที่ สิบสาม จะเป็นเมนูของอาจารย์ บี แอนด์ วาย จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับผลรวม หนึ่งร้อยสิบ เหนือนะครับ การคัดสรรวัตถุดิบในภาพนี้หรือชุดนี้รวมหลุดอยู่ หก ครั้งโดยในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม แล้วก็ สิบหก ธันวาคม หลุดต่อกัน สอง ครั้งนะครับ ตามอัตราการคัดสรรวัตถุดิบหรือตามหลักการทางคณิตศาสตร์อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากครั้งไหนที่หลุดต่อกัน สอง ครั้ง ครั้งต่อมาจะกลับมาเดินดี โดยในวันที่ สอง มกราคม หกเก้า การคัดสรรวัตถุดิบออกมาดับผลรวม หนึ่งร้อยสิบ เหนือ สอง สาม แปด สอง สาม แปด นะครับ ในเมนูที่ สิบสาม พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับไปกันต่อที่เมนูที่ สิบสี่ จะเป็นเมนูของอาจารย์ บี แอนด์ วาย จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับผลรวม ร้อยหน่วยเหนือ การคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบหก ธันวาคม วิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับผลรวมร้อยหน่วยเหนือ สองห้าหก นะครับ ร้อยบวกหน่วยเท่ากับ สิบสาม เท่ากับผลรวม สาม ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สอง มกราคม หกเก้า อาจารย์ บี แอนด์ วาย ได้วิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับผลรวม ร้อยหน่วยเหนือ ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม สี่ ในเมนูที่ สิบสี่ นะครับ ก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบห้า จะเป็นเมนูของ ท่านอาจารย์ ชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ ดับเฉพาะหน่วยใต้นะครับ โดยการคัดสรรวัตถุดิบนะครับ ในวันที่ สิบหก ธันวาคมดับเฉพาะหน่วยใต้จะมี สอง ชุดการปรุง ก็คือดับหน่วยหนึ่งออก ห้าสอง หน่วยออก สอง ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สอง มกราคม หกเก้า ท่านอาจารย์ได้วิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะหน่วยใต้ ศูนย์ กับ สาม ศูนย์ กับ สาม ในเมนูที่ สิบห้า นะครับ พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณ ก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมา ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบหก จะเป็นเมนูของอาจารย์ ชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบนะครับ เพื่อที่จะนำมาปรุงเมนูดับเฉพาะ สิบ ใต้หน่วยไม่เกี่ยว สอง ชุดการปรุงนะครับ โดย สิบหก ธันวาคม คัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะ สิบ ใต้ ห้า กับ ศูนย์ ออก ห้าสอง สิบ ออก ห้า ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สอง มกราคม หกเก้า วิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะ สิบ ใต้ ศูนย์ กับ เจ็ด ศูนย์ กับ เจ็ด ในเมนูที่ สิบหก นะครับ พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ต่อมาเมนูที่ สิบเจ็ด จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ ชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับ ผลรวม สิบ หน่วยเหนือ การคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิติก็ยังเดินดีในวันที่ สิบหก ธันวาคม ดับผลรวม สิบ หน่วยเหนือ ศูนย์ กับ เจ็ด ออก เก้า ห้า เก้า บวก ห้า เท่ากับ สิบสี่ เท่ากับผลรวม สี่ ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะนำวัตถุดิบมาปรุงเมนู ดับผลรวม สิบ หน่วยเหนือในวันที่ สอง มกราคม หกเก้า ทั้งหมด สอง ชุดการปรุง ชุดการปรุงที่ หนึ่ง ดับผลรวม สี่ ก็จะมีดับ สี่ศูนย์ ห้าเก้า หกแปด เจ็ดเจ็ด แปดหก เก้าห้า ศูนย์สี่ หนึ่งสาม สองสอง แล้วก็ สามหนึ่ง ชุดการปรุงที่ สอง ดับผลรวม สิบ หน่วยเหนือ ห้า ดับตัวตรงก็จะมีดับ ห้าศูนย์ หกเก้า เจ็ดแปด แปดเจ็ด เก้าหก ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ สองสาม สามสอง แล้วก็ สี่หนึ่ง ในเมนูที่ สิบเจ็ด นะครับ พิจารณาวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณ ก่อนนำมาปรุงเมนูออกมานะครับ แล้วก็เมนูที่ สิบแปด จะเป็นเมนูของอาจารย์อภิโชค จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับเหนือตัวตรง โดยการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบหก ธันวาคม ดับ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สาม สาม สี่ สาม ห้า สาม แปด สาม แปด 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 เก้า เก้า สาม เก้า แปด แล้วก็ เก้า เก้า ออก เก้า ห้า ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สอง มกราคม หกเก้า วิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับเหนือตัวตรงก็จะมีดับ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ สี่ แล้วก็ สี่ เจ็ด ในเมนูที่ สิบแปด พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ นี่ก็จะเป็นการคัดเลือกคัดสรรวัตถุดิบต่างๆ เพื่อที่จะนำมาปรุงเมนูดับขนมไทย ในวันที่ สอง มกราคม หกเก้า ต่อไปนะครับ หน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละหน่วยแต่ละเมนูนะครับล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นโปรดใช้วิจารณญาณ ในการวิเคราะห์และรับชมต่อไป และขอขอบคุณหน่วยการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์ที่ได้คำนวณและวิเคราะห์ เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาเป็นแนวทางในการวิเคราะห์ตามระดับขนมไทย สอง มกราคม หกเก้า ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ